ช่วงรู้ทันป้องกันได้
ในช่วงของรู้ทันป้องกันได้นะคะก็ยังอยู่กับเรื่องราวของ การเฝ้าระวังนะคะซึ่งทางด้านของศบค ก็ได้ออกมายืนยันนะคะในพื้นที่ สี่สิบหก จังหวัดที่ยังเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงนะคะยังคงห้ามสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะอาบอบนวดหรือว่าสถานที่อื่นที่มีลักษณะคล้ายการเปิดบริการซึ่งตามที่ศบคนะคะได้มีมติได้มีมาตรการผ่อนคลายให้เปิดผับบาร์คาราโอเกะนะคะที่จะเริ่มขึ้นในวันที่หนึ่งมิถุนายนที่กำลังจะถึงนี้นะคะในส่วนของพื้นที่เฝ้าระวังสิบสี่จังหวัดและก็พื้นที่นำร่องท่องเที่ยวสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยนะคะศบค ยังคงยืนยันพื้นที่ที่เฝ้าระวังสูงอีกสี่สิบหกจังหวัดที่ยังไม่อนุญาตเปิดบริการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะอาบอบนวดหรือว่าสถานที่อื่นที่มีลักษณะคล้ายกันนะคะก็มีที่จังหวัดกาฬสินธุ์กำแพงเพชรขอนแก่นฉะเชิงเทราชัยภูมิชุมพรตรังนะคะมีจังหวัดตรังด้วยนะคะตากนครนายก นครปฐมนครศรีธรรมราชนครสวรรค์บึงกาฬปราจีนบุรีปัตตานีพระนครศรีอยุธยาพะเยาพัทลุงพิษณุโลกเพชรบูรณ์แพร่มุกดาหารแม่ฮ่องสอนยะลาร้อยเอ็ดระนองราชบุรีลพบุรีเลยลำพูนศรีสะเกษสกลนครสตูลสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครสระแก้วสระบุรีสิงห์บุรีสุโขทัยสุพรรณบุรีหนองคายหนองบัวลำพูอุตรดิตถ์อุทัยธานีแล้วก็ที่อุบลราชธานีนะคะ สี่สิบหกจังหวัดนี้ยังไม่เปิดให้บริการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะหรือว่าสถานที่ที่ลักษณะคล้ายกันนะคะ แล้วก็ มาตรการสำหรับสถานประกอบการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะเริ่มวันที่หนึ่งมิถุนายนเปิดได้เฉพาะพื้นที่ดังต่อไปนี้นะคะ พื้นที่เฝ้าระวังหรือว่าพื้นที่สีเขียวในสิบสี่จังหวัดมีที่จังหวัดชัยนาทตราดนครพนมน่านบุรีรัมย์พิจิตรอ่างทองมหาสารคามยโสธรลำปางสุราษฎร์ธานีสุรินทร์อุดรธานีแล้วก็ที่อำนาจเจริญสิบสี่จังหวัดในพื้นที่สีเขียวนะคะ ส่วนพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวหรือว่าพื้นที่สีฟ้ามีอีกสิบเจ็ดจังหวัดก็มีที่จังหวัดกระบี่นะกรุงเทพมหานครกาญจนบุรีจันทบุรีชลบุรี เชียงรายเชียงใหม่นครราชสีมา นนทบุรีนราธิวาสปทุมธานีประจวบคีรีขันธ์พังงาเพชรบุรี ภูเก็ตระยองสงขลานะคะ นะก็ เป็นมาตรการสำหรับสถานประกอบการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะที่สามารถเปิดให้บริการได้นะคะในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้สำหรับ สถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะอะไรพวกนี้นะคะ จะต้องขออนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดทำการประเมินตนเองผ่านแพลตฟอร์มไทย Stop โควิด ทู Plus แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting นะคะรวมไปถึงควบคุมกำชับกำกับพนักงานให้ปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด นะในส่วนของอ่ามหาดไทยนะกรุงเทพมหานครสาธารณสุขและคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะคะก็มีหน้าที่ประเมินอนุญาตแล้วก็ติดตามกำกับอย่างใกล้ชิดนะคะโดยอนุญาตให้เปิดดำเนินการเฉพาะสถานบันเทิงที่ขึ้นทะเบียนสถานบริการนะคะสถานประกอบการแล้วก็ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดแล้วนะคะ จัดพื้นที่ให้บริการโดยจะต้องมีระยะห่างระหว่างโต๊ะอย่างน้อยหนึ่งเมตรนะคะหรือว่าให้เป็นไปตามมาตรการที่ราชการกำหนด มีการระบายอากาศที่ดีและเพียงพอด้วยนะคะในกรณีที่เป็นอาคารปิดแล้วก็ใช้เครื่องปรับอากาศเนี่ยควรเปิดพัดลมระบายอากาศตลอดเวลาแล้วก็อาจจะติดตั้งเครื่องฟอกอากาศตามความเหมาะสมและข้อที่ห้าก็คือจัดให้มีการตรวจสอบผู้รับบริการว่าเป็นผู้ที่ รับวัคซีนครบถ้วนหรือเปล่ารวมไปถึงวัคซีนเข็มกระตุ้นด้วยนะคะอันนี้มาตรการสำหรับสถานประกอบการ สถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะที่ เปิดดำเนินการได้ในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้จะต้องปฏิบัติตามมาตรการที่มะเหมี่ยวได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะ